สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 10 มกราคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมมา 2 5 นะครับผมในรอบพิเศษ และก็ 2 1 ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็ 2 6 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลมา 77 นะครับผมในรอบปกติ สำหรับสายวิ่งสายรูดจะได้ 29 ด้วยนะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็มา 4 น้อยนะครับผมก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 10 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 5 นะครับผม แล้วก็ 7 5 จะมี 5 1 5 3 5 4 5 6 แล้วก็ 58 สำหรับ 7 นะครับผมจะมี 71 73 74 75 และก็ 76 สำหรับเบิ้ลนะครับมี 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 251 758 371 แล้วก็ 874 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ